การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนคาดการณ์ว่าเกิดตามมาแน่นอนก็คือเรื่องของสงครามการค้านะครับไม่ว่าใครจะชนะประธานาธิบดีเนี่ยก็น่าจะยังคงเปิดสงครามการค้าโดยเฉพาะกับจีนต่อไป เพียงแต่ว่าระดับดีกรีความรุนแรงเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งรอบนี้ ซึ่งดูหลังๆมานะครับกระแสคุณทรัมป์แรงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไปวิเคราะห์เรื่องนี้กันดีกว่ากับดรอมรเทพ จาวะลาครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนอยู่ในสายคุยกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดรคะช่วงนี้เนี่ยนะคะ หลายคนรอติดตามแหละเพราะว่ากลายเป็นความเสี่ยงหลักของโลกนะคะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว เรามีการประเมินนะคะ กระแสของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ค่อนข้างมาแรงในช่วงเวลานี้ยังไงบ้างคะทำไมคนอเมริกันถึงยังคงชื่นชอบคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่ด้วยอะค่ะ
ก็หน้าสื่อก็เสนอข่าวเขาก็ต่อเนื่องนะครับ ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะนโยบายของเขาต้องยอมรับนะครับว่าโดนใจคนอเมริกันจริงๆในหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตที่การจ้างงาน แม้ว่าจะบอกว่าสหรัฐไม่ได้มีปัญหาการว่างงาน แต่ถ้ามาดูกันเนี่ยก็มีงานที่เคยถูกจีนหรือว่าตลาดอื่นๆนะครับแย่งกันไปเนี่ยคนก็อยากจะให้เกิดการจ้างงานการลงทุนในอเมริกามากขึ้น หรือรวมถึงเรื่องของความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้อพยพใช่ไหมครับ ผู้ลี้ภัยที่มาแย่งงานก็แล้วแต่หลายๆปัจจัยครับก็ยังกดดันภาคส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐได้อยู่นะครับก็เลยอาจจะบอกว่านโยบายหลายอย่างก็ยังโดนใจคนระดับกลางระดับล่างอยู่นะครับ
ครับ อืมครับแต่เราไม่ใช่พลเมืองอเมริกันถ้าวิเคราะห์ผลกระทบกับทั่วโลกนะครับหลายคนมองว่านโยบายที่สุดโต่งของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจโลกดรมองยังไงบ้างอะฮะ
โอ้ไม่ว่าใครมาก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคุณทรัมป์หรือคุณแฮร์ริสนะครับโลกนี้ก็ต้องบอกว่าป่วนทั้งคู่นะครับแต่ว่าจะป่วนมากหน่อยในกรณีของคุณทรัมป์โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยจะโดนเก็บภาษีใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เราส่งออกเราเน้นตลาดส่งออกนะครับสหรัฐนี่ก็เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเรานะครับตั้งแต่คุณทรัมป์เขาขึ้นภาษีเนี่ยตอนที่เขาเข้ามารอบแรกเนี่ยเราต้องยอมรับว่าตอนนั้นเขาขึ้นกับจีนนะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ไปช่วงชิงตลาดจีนในสหรัฐเพราะว่าจีนส่งไปสหรัฐได้น้อยลงเราก็ส่งไปแทนถูกไหมครับซึ่งตรงนั้นก็เกิดการเติบโตแต่ตอนนี้ถ้ามีการขึ้นภาษีเราด้วยนะครับหรือแม้แต่ขึ้นภาษีจีนแรงเนี่ยอย่าอย่าลืมนะครับว่าเราส่งไปจีนเพื่อจีนส่งไปสหรัฐนะเพราะฉะนั้นการค้าโลกก็จะชะลออันนี้ก็โดนกับเรามากแต่ถ้าบอกคุณแฮร์ริสเราไม่โดนเลยเหรอใช่ไหมครับก็โดนอยู่ดีครับเพราะว่าสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีก็ยังกดดันจีนกันต่อครับแต่ก็อาจจะต้องมองว่าไทยต้องรับมือดีๆเพราะว่าจะมีการย้ายฐานมาบ้านเรามากขึ้นแต่เมื่อสักครู่ผมบอกว่าใครมาก็ป่วนหมดเพราะอะไรครับเพราะทั้งคู่เนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามีนโยบายใช้เงินกันอย่างเดียวเลยนะหนี้สาธารณะสหรัฐพุ่งขึ้นสูงเพราะฉะนั้นบอนด์ยิลด์ที่เราเห็นกันวันนี้ครับว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีพุ่งขึ้นไป
ครับ ครับ อืม
สี่จุดสอง พุ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับก็น่ากังวลนะครับว่ามันจะเป็นภาพที่สะท้อนความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ความเสี่ยงที่เรามีการประเมินเอาไว้ในอนาคต หรือว่าในอนาคตอันใกล้ที่กำลังจะเกิดเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากสงครามการค้าแล้ว มันยังมีประเด็นอะไรที่น่าจับตาเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ผมว่าหลักๆที่กระทบกับบ้านเรานอกจากที่เมื่อสักครู่กังวลเรื่องการส่งออกแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกเรื่องทิศทางของนโยบายพลังงานนะครับ
อืม
คุณทรัมป์เนี่ยเขาต้องการที่จะขุดน้ำมันออกมาใช้ถูกไหมครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีน้ำมันอยู่เยอะเลยแล้ววิธีแก้ปัญหาเงินเฟ้อของเขาก็คือลดราคาพลังงานน่ะก็เอาน้ำมันออกมานะครับราคาสินค้าจะได้ถูกลงแต่คุณแฮร์ริสก็ไม่ใช่เขาก็สานต่อพลังงานสะอาดของเขานะครับซึ่งตรงนั้นก็อาจจะต้องมาดูว่าทิศทางราคาพลังงานอาจจะเปลี่ยนเลยนะครับถ้าคุณทรัมป์มาทิศทางราคาน้ำมันอาจจะย่อลงค่อนข้างแรงบ้านเราเป็นประเทศนำเข้าน้ำมันเราอาจจะเชียร์เขานะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามันจะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ครับข้าวยางสินค้าอื่นๆสินค้าเกษตรนะครับราคาย่อลงด้วยเพราะฉะนั้นรายได้ภาคเกษตรก็อาจจะไม่ดีกำลังซื้ออาจจะแผ่วได้ก็ต้องก
อืม ครับ อืม ครับ
็ต้องดูแล้วก็ประเมินกันต่อนะครับ
พอจะมีหน้าไหนที่ผลการเลือกตั้งจะช่วย ให้ มันไม่ได้แย่มากไหมครับ อย่างเช่นแบ่งกันไปคนละสภา พอจะ พอจะทุเลาความกังวลได้ไหมครับ
<laughs> ก็ก็น่าจะสบายใจสำหรับเรานะครับแต่สำหรับคนอเมริกันเนี่ยพอกระแสคุณทรัมป์มาแรงใช่ไหมครับทีนี้มันไม่ใช่แรงแค่ประธานาธิบดีสิครับสภาสูงสภาล่างเกิดเขากวาดเรียบอะครับ <laughs> ทั้งเซเนตทั้งคอนเกรสอย่างเงี้ย
อืม จะเอาหมดเลยเหรอ โอ้โฮ ครับ
แล้วทำไมก็เกิดขึ้นนะตอนคุณทรัมป์มารอบแรกจำได้ไหมครับตอนนั้นเขาไม่ได้มาคนเดียวเขากวาดเรียบเพราะฉะนั้นไอ้นโยบายที่จะเซ็นเรื่องภาษีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องเรื่องผู้ลี้ภัยหลายๆอย่างนะครับก็สามารถดำเนินการได้คุณแฮร์ริสถ้ากวาดทั้งหมดก็เป็นแบบเดโมแครตแต่ถ้าออกแบบก้ำกึ่งนะครับคนหนึ่งเอาสภาสูงไปคนหนึ่งเอาสภาล่างไปคนหนึ่งประธานาธิบดีก็เหมือนกับจะทรงๆใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งมองด้านดีนะครับผมขอโทษผมชอบมองข่าวต้องกังวลนิดนึงมันเป็นความเสี่ยง
ครับๆ อืม ครับ เออ
จำเรื่อง government shutdown ได้ไหมครับ
อ
อ
นั่นแหละก็
า
า
ต้องติดตามเพราะว่าหนี้สาธารณะเขาสูงนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องมาดูว่าความขัดแย้งนี้คงลากยาวอีกสี่ปีครับ
ค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจะเกิดขึ้นด้วยพอฟังจากปัญหาต่างๆเหล่านี้เงินเฟ้อมันอาจจะไม่ชะลอตัวด้วยหรือเปล่าคะแล้วมันจะส่งผลต่อนโยบายการเงินระหว่างประเทศยังไงบ้างคะ
อืม
ใช่ครับเป็นเรื่องที่เรากังวลกันเหมือนกันเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐที่แม้ว่าวันนี้บอกว่ากำลังปรับตัวย่อลงตลาดแรงงานเริ่มแผ่วลงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูราคาสินค้าของสหรัฐเนี่ยที่บอกว่าเงินเฟ้อจะกลับเข้ากรอบ สองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเฟดเองก็ยังไม่ได้มองปีหน้าซะด้วยซ้ำแม้ว่าดอกเบี้ยกำลังจะลดลงก็จริงนะครับแต่ว่า
ครับ
อาจจะไม่ได้เห็นสัญญาณการลดได้เร็วและก็แรงได้มากนักนะครับก็คงคงต้องมองนะครับว่าการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นได้แต่คงไม่ได้เห็นดอกเบี้ยกลับไปเหมือนกับในอดีตตอนช่วงก่อนโควิดแต่ต้องติดตามไอ้ที่ผมห่วงไม่ใช่ดอกเบี้ยที่เราพูดกันคือดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยตัวสั้นใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่ที่ผมกังวลคือดอกเบี้ยตัวยาวครับที่บอกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีน่ะซึ่งถ้ามันอยู่แบบที่สูงมันจะดึงให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือต้นทุนการกู้ของรัฐบาลทั่วโลกครับมันก็สูงด้วยเพราะมันเคลื่อนไหวไปตามสหรัฐแล้วเอกชนก็ระดมทุนผ่านในตัวนี้ครับเป็นตัวอ้างอิงก็ต้องมองนะครับว่าต้นทุนทางการเงินมันอาจจะไม่ได้ลดลงเร็วกับดอกเบี้ยที่ลดลงได้นะครับ
อืม ครับ อืม โอ้ มีความเสี่ยงหลายเรื่องที่ต้องติดตามนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน วันนี้ขอบพระคุณดร.อมรเทพนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้เขาเลือกกันแล้วนะครับ จะได้รู้กันสักทีว่าเราจะต้องรับมือกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่เดาว่าใครจะมานะฮะ